บนฐานนะครับ คือดงบังยุคใหม่ขวัญใจประเพณีนะครับ
เพียง 30 คือตัวเลขที่พี่น้องคุยกันเสวนากันกับทีมงานของนครดงบังยุคใหม่นะครับ
เพียง 30 นะครับผม
บั้งต่อไปหน้าที่ของ
เป็นบั้งไฟสดนะครับผม เมื่อวานบั้งไฟสดก็ได้ 370 หรือ 80 นี่นะครับ มื้อนี้ลุงหลอดก็รอลุ้นอยู่เนาะว่าสิได้ส่ำใดนะครับผม เป็นบั้งไฟสดนะครับ รุ่นซอยอาจารย์สร้างนะครับ พร้อมทีมงานดงบังครับ ลุงหลอดออกมาข้างนอกแล้วนะครับ มาไกลแล้วนะครับ ถ้าเบิ่งบั้งนี้ก็สิกลับบ้านเลยนะครับ รอดูดงบังบั้งเดียวเท่านั้นครับ
นะครับ ไอ้ตอนนั้น
สู่เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับผม มื้อนี้นะครับ
สู่เพื่อสู่
ไอ้แหวนะครับ <laughs> สู่เพื่อพี่เพื่อน้องครับ
อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะ
เมื่อหันไอ้ที่บอกว่า ไอ้แหวสิให้ไอ้ที่นั่งเบิ่งส่องกล้อง หรือสิให้นอนเปเบิ่ง <laughs> ให้นอนเปนะครับ มันสิขึ้นสั้นนะฮะ รอลุ้นรอเชียร์กันต่อไปครับ ดงบังยุคใหม่นะครับผม ลุงหลอดเป็น FC อยู่ ลุงหลอดกะมื้อนี้กะมาเชียร์ในใจนะครับ อยู่ไกลๆ พี้นะครับ อยากฮู้ว่าบั้งไฟสิขึ้นได้หรือไม่นะครับ
พยายามครับ พยายาม ลงซาๆ ลงไปไกลได้หลายๆ ขอให้ทีมงานนครดงบังยุคใหม่จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป หางแกว่งวืดวาด โอ้ ขึ้นคือมื้อวานเลยนะครับผม
ปลายหางแกว่งวืดวาด
เบื้องต้นไปได้ดีนะครับ ถ้าหางบ่น็อกนี่ได้หลายคือกันนะครับ
ลากค่อยๆ เด้อ
อย่าลางแฮงนะครับ คอย ค่อยๆ ค่อยๆ โยกออกเบียดออกลูก นี่ลุงหลอดท้าทายบั้งนี้เลยนะครับ ท้าทายไกลๆ พร้อม
สวยมาก
อยากฮู้ว่าคอมันสิเป็นจั่งใดครับ
ขายมอง เดินข้อไปที่ส่วนๆ นะ
เป็นข้อด่วนๆ นะครับ แล้วก็ปุดบ่ บ่แน่ใจนะครับ
หางนี่
เบื้องต้นหางดีนะครับ เหลี่ยมภาพแต่ภาพอยู่นะครับ
มา
มา อยู่ตรงนะครับ ดีแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ บ่ล่ำก็ดีแล้วนะครับ บ่ล้ม หมุนจันๆ นะครับ หางออกมาแกว่งวืดวาดนะครับผม
นี่เห็นใหญ่ๆ นะจักหน่อย
เห็นใหญ่ครับ มันตรงนะฮะ รอลุ้นกันไปครับ 110 คะแนนผ่านไปนะครับ เห็นถนัดตรงๆ นับ แต่ว่ากะบั้งไฟมันตรง อากาศมันดีก็ต้องเห็นครับ เอาไม้ปีกกานะครับ หางมันอยู่ โอ้ย เหลี่ยมภาพ เหลี่ยมภาพอยู่ตัวนี้หน่อยนะครับผม
โอ้ย เนี่ยมันเป็นท้อออกเนาะ
เออ เหลี่ยมแพบ เหลี่ยมแพบอยู่นะครับ ตัวนี้น้อยนะครับผม ตรงเครื่องไม้ปีกกาแล้วนะครับผม นี่ครับ
เครื่องไม้ปีกกา
ด้านซ้ายเหลี่ยมภาพ เหลี่ยมภาพอยู่ครับ ตัวนี้น้อยนะครับ เหลี่ยมแมบ แมบอยู่นะครับ ลุงหลอดก็เห็นนะครับ เหลี่ยมแมบแมบอยู่นะครับผม
อันเลขในใจมันฮอดเลขใดมาครับ 36 เลขในใจฮอด 60 เบิ่งไปเรื่อยๆ
เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อู้ ตัวหน่อยนะครับ
เลขบาง
เหลี่ยมภาพ เหลี่ยมภาพอยู่
เบิ่งไปก่อนนะ
เบิ่งไปก่อนนะครับผม
บ่สรุปเลยครับ
ยังบ่สรุปครับ
เพราะว่าลักษณะการเผาตัวนี้มันเป็นเผาสี สีน้อยๆนะ
เหลี่ยมภาพ เหลี่ยมภาพอยู่ใกล้ อยู่ในกลุ่มควัน ใต้กลุ่มควันมาแล้วนะครับ ด้านซ้ายปีกกาลงมาประมาณ 2-3 วาแล้วนะครับ ลงเติบนะครับ
ข่อยบ่ได้พาเขา ข่อยพาออก
ก็เบิ่งแน่นอน เพิ่นเจ้าของนาเพิ่นมาบอก เขาไปไหนเพิ่นเจ้าไปตั้ง
200 ผ่านไป
200 ผ่านไป จากหั้นลงมาอีก 150 <laughs> ไวมากครับ
ควันขาวๆนะเด้อ เป็นควันสามอันตุ่มๆใหญ่ๆนั่นท่าน
น่าสิประมาณ โอ้ ก็เร็วเติบอยู่บัดนี้ <laughs> กำลังชมว่าอีกหลายเติบอะ ก็ตัวน้อยอยู่นะครับ เอา ก็ลงเร็วคือกัน หรือควันไหลไปวะ แมบ แมบอยู่นะครับผม ลุงหลอดก็บรรยายตามที่เห็นนะครับ เพราะว่ามันแมบเหลี่ยมภาพ เหลี่ยมภาพ คอยลดระดับอยู่นะครับ ควันมันไหลผ่านเร็ว คือยังมันลงเร็วเติบอยู่นะครับผม จากหั้นลงมาอีกก็ได้อีกประมาณ 80 อยู่ดอกครับ
เหลี่ยมภาพ ภาพอยู่
โอ้ ก็บ่ได้ถึงกับปานใดดอก
ใส่ควันลงมาครับ
มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อ้าว นะครับผม อีก 50 โอ้ย
เบิ่งการเบิ่งการ
อีก 50 60 โอ้ เกือบ 260 ผ่านไป โอ้ย ลงเร็วแล้ว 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 โอ้ย เอาลุ้นเกิบก่อนนะครับ ตอนนี้ เพียง 30 กะบ่
มีน้ำหนัก
มีน้ำหนักนะครับ โอ้ย นึกว่ามันสิหวานเจี๊ยบ
นะครับ เพราะว่ามันเป็นบั้งไฟ
ไอ้เพียงนั่นน่าจะได้อยู่นะครับผม
อยู่เหนือพัดผ้าขาวขึ้นไป
เหนือพัดผ้าขาวขึ้นไป
เตรียมได้ ได้ ตาหวานได้บ่ ตาหวานได้อยู่ เดี๋ยวกำลังนำไป
300 ผ่านไปได้เกิบแล้วนะครับ โอ้ย กะสิบ่ถึง
นะครับ ตอนนี้ 300 ผ่านไป
300 ผ่านไป ได้ 20 นี่แหละครับ 20 30 เนี่ยครับ ขึ้นได้อยู่นะครับ แต่ว่าจังหวะลง ลงจม รับลิฟต์ปลายเต็นท์ 20 ผ่านไป
คอยอยู่ พื้นที่เป็นวงแคบเบาๆ ตามลงมา
เติ้ง
โอ้ สัญญาณ 335
335 ซ่างผ่าน 5 วินะครับผม <laughs> เพียง 30 ผ่าน 5 วินะครับ <laughs> หวานจ้วยนะครับ แต่ซุ่ม 36 47 นั่น จาวนะครับ ไอ้ 36 25 26 นะครับ จาวครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ